smartchillchill ค่ะ ในการให้ปุ๋ยต้นไม้นะคะ จะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ แต่หากเราเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่ง ต้นไม้ที่เราปลูกก็จะได้ทานอาหารที่ถูกใจ อิ่ม แล้วก็อร่อยทุกมื้อที่ได้ทานอาหารที่เราเรียกว่าปุ๋ยนะคะ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยเนี่ยพอจะแยกได้สามประเภทนะคะ คือประเภทที่หนึ่งเนี่ยเราต้องการให้ต้นไม้เนี่ยโต คือให้ต้นโต ใบก็งาม ลำต้นแข็งแรง แบบนี้เราต้องใช้ปุ๋ยคอกค่ะ ผสมกับปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า หรือสูตรเสมอ สิบหก ก็ได้ค่ะ หรือจะผสมกับสูตร ยี่สิบห้า สิบห้า ก็ได้ค่ะ ที่เป็นการเน้นตัวหน้าคือตัวไนโตรเจนมากกว่า โดยอัตราส่วนปุ๋ยคอกต่อปุ๋ยสูตรต่างๆที่เราจะใส่ผสมลงไป เราก็จะใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยห้าส่วนค่ะ แล้วก็ปุ๋ยสูตรต่างๆนี่หนึ่งส่วน ผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็นำไปใส่รอบๆโคนต้นค่ะ จากนั้นเราก็เอาดินกลบ แล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มเลยค่ะ การใส่แบบนี้เราจะใส่สักเดือนละครั้งก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ แต่บางคนอาจจะใส่ทุกเจ็ดวัน สิบห้าวัน ก็ยังเป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตที่ดีนะคะ เพราะพืชเนี่ยจะทานอาหารได้เต็มที่ในช่วงเวลา ยี่สิบ วันค่ะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยลงไปนะคะ ทีนี้ประเภทที่สอง ถ้าเราต้องการเน้นให้พืชเนี่ยออกดอกได้ผลงอกงาม จุดนี้เราต้องเสริมไปที่ด้านปุ๋ยเคมี ก็น่าจะเห็นผลที่เร็วกว่า อย่างเช่นการใส่ปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ซึ่งสูตรนี้เราจะใส่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โดยใส่รอบๆโคนต้นเลยล่ะค่ะ หรือถ้าเป็นสายอินทรีย์เราก็จะใส่ปุ๋ยมูลไก่ ซึ่งจะมีฟอสฟอรัสสูงก็ได้นะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ออกดอกได้ดี เมื่อดอกออกผลก็จะออกตามมาค่ะ ในประเภทของไม้ผลที่เราปลูก ในส่วนที่สาม ส่วนนี้จะเน้นใบค่ะ อย่างเช่นพวกพืชผักสวนครัวที่เราปลูก หรือไม้ประดับต่างๆ ตรงนี้เราควรจะใส่ปุ๋ยจากน้ำหมักมูลวัวค่ะ จะดีกว่า ซึ่งจะมีไนโตรเจนเนี่ยสูง พืชก็จะมีความเขียวงาม แล้วก็แก้ใบเหลืองได้อีกด้วยนะคะ อัตราในการใช้ก็ประมาณ ห้าสิบ ซีซี หรือ หนึ่งส่วนสี่ แก้วนะคะ ต่อน้ำที่ผสมลงไป สิบ ลิตร หรือเราจะใส่ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวก็ได้ค่ะ ซึ่งฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนี่ก็เทียบได้เท่ากับสูตรเสมอ สิบหก ใช้เป็นปุ๋ยน้ำได้เลยค่ะ อัตราการใช้ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนี่ก็ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำ สิบ ลิตร ราดรดเลยค่ะ โดยเราจะใช้ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวกับน้ำหมักมูลวัวเนี่ยสลับกันก็ได้ค่ะ คนละ หนึ่ง สัปดาห์ หรือทุก สิบห้า วัน หรือทุกเดือนก็ได้ค่ะ หมุนเวียนกันไป พืชผักหรือไม้ใบนี่ก็จะเขียวงามมากขึ้นทีเดียว พิเศษสุดก็คือเมื่อเราใส่ปุ๋ย หรือให้อาหารที่อร่อยๆ ให้พืชได้ทานอย่างอิ่มหนำแล้ว ยังไงก็อย่าลืมเสริมฮอร์โมนให้ครบถ้วนไปด้วยนะคะ อย่างเช่นฮอร์โมนไข่ค่ะ สำหรับไม้ผลใส่ได้เลยนะคะ ในส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ เพื่อกระตุ้นการเจริญงอกงามของราก ก็จะทำให้รากเนี่ยดูดซึมอาหารได้ดี แตกใบอ่อนกิ่งก้าน งอกงามโตเร็ว อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ เราควรจะฉีดน้ำส้มควันไม้นะคะ เพื่อป้องกันแมลงเป็นระยะระยะ ก็ได้นำมาฝากกันนะคะ ถ้าเราปลูกต้นไม้พืชผัก ใส่ปุ๋ยให้อาหารถูกใจถูกประเภท ต้นไม้ก็จะงอกงามทุกวันทุกคืนนะคะ คนปลูกก็จะภูมิใจสบายใจ หายเหนื่อยเลยล่ะค่ะ และได้ประโยชน์จากผลผลิตอีกด้วยนะคะ เลยนำมาฝากกันค่ะ จาก smartchillchill นะคะ